สวัสดีนะคะ เอฟ ซี แม่จะเปิดดวงคุณจินตาราพูนลาบลาบลาบ ว่า เพราะว่าคุณจินตาราจะมา featuring กับลูกอุ๋งอิ๋ง แม่อยากรู้ว่าดวงคุณจินตราจะเป็นเช่นไร จับตาดูในไพ่ชุดนี้นะคะ แม่จะหลับตาหยิบไพ่นะ แม่จะไม่เอา แม่จะไม่เลือกตัวเลือก อืม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ ทุกคน อืม ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ อืม โอเค นี่คือดวงชะตาของคุณจินตราพูนลาบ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 แม่เป็น เอฟ ซี คุณจินตรานะ อืม อดีตเนาะก็มีคนมาหาเขา หรือมีการมาเจรจาอะไรกันแหละ อดีตอดีตเป็น หนึ่งเดือนที่ผ่านมาต้องมีการเจรจาอะไรกันบางอย่าง ปัจจุบันนะคะ สามวันเจ็ดวันนี้คุณจินตราเดินทางไกลแน่นอน ไม่เกินสามวันเจ็ดวันนี้คุณจินตราเดินทางไกลแน่นอน อนาคต ดีมาก แต่ดวงคุณจินตราจะดีหลังจากวันที่ วันที่หกกุมภาพันธ์วันที่หกมีนาเนอะ อืมดวงคุณจินตราน่ะ จะดีหลังจากวันที่หกมีนานะทุกคน ตอนนี้ดวงคุณจินตรายังไม่โอเคนะ ตำแหน่งงานมีการแข่งขันสูงมาก เหมือนคุณจินตหราเป็นนักร้องใช่ไหมคะก็มีหลายค่ายหลายคนที่เขามีผลงานเพลงออกมาไม่น้อยไม่ได้เขาเรียกว่า คือมีคนมีคุณภาพเยอะตอนนี้อืมนี่มีเขาเรียกว่ามีการแข่งขันหรือสงคราม เกิดสงครามในตำแหน่งงานของคุณจินตหราพูนลาภเนาะแต่ว่าเงินเงินเขาโอ้ยเงินเก็บเงินเก่ง นะคุณจินตหราเก็บเงินเก่งแล้วก็เขามีตังตังเขาไม่ขาดมือ เออก็คือเขามีตังเยอะนั่นแหละ แต่ทีนี้เหมือนเขาติดค้าง แม่มองว่าคุณจินตหราต้องติดค้างพญานาคแน่นอน <coughs> นะคะแล้วก็ เอ่อแล้วก็ ไปคุณจิตรคุณจินตหราบอกน่าจะแบบอาจจะเคยคิดหรือหรือมีใครมาชวนทำบุญแบบนี้ค่ะเขาเป็นคนใจดีไง ทีนี้อาจจะลืมทำเหมือนก็บอกว่า ไปทำบุญทอดผ้าป่ากฐินหรือสร้างโบสถ์สร้างวิหารแบบนี้ค่ะ ที่วัดพญานาคอะไรแบบนี้แล้วคุณจินตหราก็น่าจะไปไปขอไปอะไรแบบนี้แล้วก็มีความสำเร็จแต่ไม่ได้ ไม่ได้ไปทำทีเนี้ย คือลั่นวาจาแล้วว่าจะทำบุญ แต่ไม่ได้ไปทำคงลืมละ เขาทวงอยู่ เนี่ย คุณจินตหรายังไงก็ติดค้างแน่นอน เขาติดค้าง ถ้าแม่มองตามนี้นะ คือพญานาคนี่คือโกรธเลยนะ พญานาคคือโกรธคุณจินตหราเลย อืมแปลก คือเหมือนท่านโกรธอ่ะ ถ้าดูจากไพ่นะลูกนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะว่า แม่แม่แม่เคยเปิดไพ่อีกคนหนึ่งเป็นแบบนี้ล่ะ อืม ก็คือเขามีพญานาคเป็นรูปปั้นนะ อืม แล้วก็เอา เอ่อ เหมือนมีการแบบ มีมีการ เหมือนรูปปั้นหล่นแตกแบบนี้นะอืม พอรูปรูปรูปปั้นล้มแตกไปรูปปั้นพญานาคและเขาก็ไปทิ้ง แล้วก็คือจบ อ่า แต่มันไม่จบสิ ถ้าแตกเพราะคุณไปเชิญเขามาแล้วถ้าแตกคุณต้องหาร่างใหม่ให้ท่าน แล้วเชิญท่านใหม่แบบนี้ค่ะก็ได้อยู่ แล้วทีนี้นั่นล่ะแม่ก็ว่าเฮ้ยทำไมพญานาคโกรธเธอแม่ว่าอย่างนี้ใช่ไหม เออแล้วก็ แม่ถามเขาว่าเธอมีพญานาคเธอนับถือพญานาคหรือเธอมีพญานาคอยู่ที่บ้านไหม เขาบอกว่ามีแม่อ่าพญานาคอยู่หน้าบ้าน อืมทีนี้ก็ไม่รู้ใครเดินชนพญานาคก็เลยหล่นลงมาแตก เขาก็เลยไปทิ้งเขาว่า เออ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ชีวิตเขาก็ไม่โอเค ติดติดขัดขัดแล้วมันเหมือนแบบจะได้ก็ไม่ได้อะไรแบบเนี้ย อืม แม่เลยบอกนั่นล่ะ ให้ไป ให้ไปหาร่างให้พญานาคใหม่แล้วก็เอาท่านไปไว้ที่วัด แจ๋วแม่บอก อืม เขาก็ไปทำแล้วล่ะ อืม อันนี้ก็เหมือนกัน ดวงชะตาคุณจินตหราเหมือนพญานาคท่านโกรธ อืม แปลก แล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกองค์หนึ่งก็ลังเลที่จะช่วยเหลือเขา คือแม่สรุปให้เลย ตอนนี้ดวงคุณจินตหราไม่ได้ดีที่สุด ที่จะมา ฟีเจอริงกับลูกอิง เนาะ คุณจินตหราจะปังหลังวันที่ หกมีนา แต่ถ้า แต่ถ้า สมมติว่า คุณจินตหราไปร้องเพลงวันที่สิบห้ากับลูกอุ๋งอิง แล้วก็ เพลงจะต้องปล่อยหลังวันที่หกมีนา ปังแน่นอน แต่ถ้าเดือนนี้ ไม่ผ่านดวงคุณจินตหรา ดวงคุณจินตหราไม่เปิดเลยเดือนนี้เออคือคือไม่โอเค แต่ต้องให้เป็นหลังวันที่หกมีนา ปัง เขาจะกลับมา มามาปังอีกครั้งหนึ่ง อืม คือแบบถ้าเขาออกเพลงหลังจากวันที่หกมีนานะ โอกาสติดหนึ่งมาแรงสูงมาก อืม คุณจินตหรานะ นะคะ ก็คือประมาณนี้นะลูกนะ เหมือนเขาแฟนแฟนเขาก็ไปไปมามา แต่คุณจินตหราต้องระวังบริวารจะเกิดอุบัติเหตุนะคะ บริวารชายหญิงจะต้องมีป่วยและเกิดอุบัติเหตุ ถ้าแม่แม่ดูตรงเนี้ย บริวารหญิง ระวังอุบัติเหตุ และบริวารชายระวังจะป่วยหรือโดนคดีความ บริวารชายระวังป่วยหรือคดีความ บริวารหญิงระวังอุบัติเหตุ นี่คือดวงของคุณจินตหราเนาะ ทำไมแม่จึงมาเปิด เพราะว่าแม่เป็น เอฟ ซี ของลูกอิง แล้วก็เป็น เอฟ ซี คุณจินตหรา แล้วก็ พอเขาจะมา featuring กัน แม่ต้องมาเช็คดวงให้ว่า เขาจะหนุนกันแค่ไหนแบบนี้ค่ะ อันนี้ โปรดพิจารณาในการรับชมนะคะ แม่ไม่ได้พูดให้ มอมเมาอะไร แต่ว่า ถ้าเชื่อก็ก็ดูไม่เชื่อก็ผ่านนะลูกนะ นะคะ อืม แล้วก็คุณจินตหราเขามีความสำเร็จมาแล้ว แต่เหมือนเขา เขามีความสำเร็จแต่เขาแบบ เขาไม่ได้ไปแก้ อืม น่าจะเขาต้องไปขอพญานาคมาแล้ว แล้วเขาสำเร็จแต่เขาลืม พญานาคโกรธคุณจินตหรานะตอนนี้แม่ว่า อ่า แต่เป็นที่ไหนรู้ไหม ที่คำชะโนด ถ้า เอฟ ซี คุณจินตหรามาฟังแม่หญิงนะ บอกคุณจินตหราทบทวนที่ว่า คุณเคยไปรับปากอะไรกับพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา ไปทบทวนด้วย เออ บอก เพราะว่าถ้าแม่ อันนี้ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ส่วนบุคคลนะคะ เออ อ่า แม่ อ่านจากไพ่ตรงนี้สื่อไปที่พ่อปู่ กับแม่ย่า นะคะ โดยรวมก็ประมาณนี้ค่ะ โอเคนะคะ นี่คือดวงของคุณจินตหรา พูนลาภเนาะ ทีนี้แม่ก็รู้ว่าพวกคุณอยากให้แม่เปิดดวงน้องอุ๋งอิ๋งใช่ไหม เดี๋ยวต้องให้ลูกอ้อมไปเช็คว่าลูกอุ๋งอิ๋งเนี่ยครบหนึ่งเดือนยัง โอเคนะ สวัสดีจ้ะ